สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผมวันนี้พา FC มาเดินเที่ยว หรือกราบไหว้ขอพร ปู่ขาว ครับ ถ้า มีโอกาสมาก่อนวันหวยออกครับ FC ครับผม พา FC มาขอพรนะครับ เดี๋ยวเราไป ขอพรกราบไหว้พร้อมๆกันครับ FC ครับ ก็ จะได้ชมบรรยากาศด้านใน พร้อมๆกันแล้วก็จะไปพาไปกราบไหว้ ในถ้ำ หลวงปู่ขาวครับ ก่อนที่จะขึ้นไป วันนี้ก็จะขอโชคขอลาภให้กับ FC ทุกท่านทุกคน โดยที่จะใช้บันไดว่ามีกี่ขั้น จนถึง เข้าไปที่ในเจดีย์ ของหลวงปู่นะครับ FC ครับผม จะเริ่มนับตั้งแต่เดิน ขึ้นมาก้าวแรกครับ FC ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31ส่วนก้าวที่32เป็นก้าวข้ามแม่ธรณีครับ FC ครับผม FC ก็กราบไหว้พร้อมๆกันครับ โดยร่างของหลวงปู่ นี่คือบรรยากาศครับ ขอพรจากปู่ ขอปู่ แม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ถึงแผ่นดินหาไม่กลัว รักษาพารวย อยู่ที่เจดีย์ครับ ด้านเทวดาเด้อปู่เด้อ เจดีย์ท่านหน้าจอของตัวเลขนะครับ ญาติโยม ครับ FC ครับผมหลังจากขอพรปู่เป็นที่เรียบร้อย ก็จะเดินพาเดิน รอบๆเจดีย์นะครับ FC ครับ นี้ก็เป็นเครื่องบริขารของหลวงปู่ท่านครับ FC ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นเครื่องใช้ของหลวงปู่นะครับ FC ครับ ส่วนด้านบนนี้ ด้านบนนี้ก็เป็นโขดหินต่างๆนะ โขดหินต่างๆที่ <coughs> เก็บภาพสวยๆมาฝาก FC ทุกท่านทุกคนครับ ส่วนตัวเลขก็นั่งนับขั้นบันไดได้ 31 ก้าวข้ามแม่ธรณีเป็นก้าวที่ 32 ครับ FC ครับ บริเวณรอบๆ ครับสำหรับแนวทางที่มาวันนี้นะครับ เป็นนับขั้นบันไดขึ้น เจดีย์หลวงปู่ขาว คิดว่าตรงนี้คงจะเป็นเจดีย์ใหม่ครับเพราะว่าเจดีย์เก่าจะใหญ่กว่านี้ครับ FC ครับ เดิมทีเคยมาเมื่อ หลายปีที่แล้วครับ ยังไม่ ยัง แบบว่ายัง ไม่มีตัวนี้ครับ FC ผมยังไม่มีเจดีย์องค์นี้อยู่นะครับนะวันนี้ก็เลย แวะเข้ามาพา FC มาชม แล้ว เดี๋ยว จะพา FC ไปเที่ยว ที่ เจดีย์อันเก่าที่ทำขึ้นตั้งแต่ สมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ครับ FC ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางก็เป็นเลขขั้นบันไดใหม่นะครับตรงนี้เพิ่งเข้ามานับครั้งแรกครับ FC ครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับ เดี๋ยวลง เขียนใส่กระดาษให้ครับ FC ครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่มาวันนี้ครับ FC ครับผมก็ได้นับขั้นบันไดขึ้นไป ได้31ขั้น ก้าวข้ามแม่ธรณีเป็นก้าวที่32นะครับ FC ครับผม ก็เอาไปพิจารณาดูครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ